สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจนะครับ บัดที่นี่นะครับ อันนี้สิเป็น EP ที่เท่าใดวะ 1 2 3 EP นี้ EP ที่ 4 เนาะแม่นบ่ ใช่ไหม 4 หรือ 5 เอาเป็นว่า <laughs> สร้างมัน 4 5 ไม่รู้ เอาไว้ก่อนนะครับ ยามลงเดี๋ยวจั่งว่ากัน แต่ว่าวันเนี้ยครบกำหนดแล้วนะครับ ฮอดกำหนดแล้วที่เฮาสิมาเรียนขั้นต่อไปนะครับ สำหรับวิชาทางหมอลำเนาะพี่น้อง รอบที่แล้วพาท่องไปนะครับ รอบนี้สิมาแจกนะครับ แจกไปท่องเลยนะครับ เวลาจดให้จดตามที่ผมพาลำเลยนะครับ คำไหนไม่ชัดเจนให้คอมเมนต์หรือทักเฟซบุ๊กมาถามได้เลยนะครับ ว่าคำนั้นแปลว่าอะไร คำนี้มันเป็นคำว่าอะไรยังไงนะครับ มาถามเลยนะครับ ก็เอาละ บ่เว้าหลายยายห่างนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ท่องเขียนคือตามนี้เลยนะครับ ตามที่สิพาลำ สเต็ปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดท่องได้แล้ว เป็นแล้ว สิไปเปลี่ยนแปลง สิไปดัดแปลงอิหยังก็แล้วแต่ เชิญได้ตามสบายนะครับ โอเค นักเรียนทุกคนพร้อม โอเคนะครับ โอละนอ นอ แล้วหันนี้ว่าพุทธรัตนะไตยัง ธัมมรัตนะไตยัง สังฆรัตนะไตยัง ละจังว่าคุณเอ๋ยคุณ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และทั้งคุณศีลคุณทาน ให้ซอยดลบันดาล ให้ซอยปกซอยบัง ให้ซอยกังซอยคุ้ม ให้ซอยกุมซอยเลี้ยง หมอลำไว้ โอละนอ นอ คนฟังเอ๋ย คำไหนที่มันเป็นชื่อของขวัญใจ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าหมอลำหรือชื่อของเจ้าของก็ได้ ไม่คัดจมูกเว้ย หันหนึ่งข้าประนมมือน้อมถวายก่อนก้มใส่ มาดีคำเอ่ยคุณพระไตรนอแก้วสิวางไว้ระหว่างเศียร ผู้ข้าลำ ผู้ข้าลำอย่าได้คะได้เคลื่อนให้มันเลื่อนคือตุ่ม อีกอันหนึ่งให้มันไหลนวลนุ่มไปดังคือฟองน้ำ ยามผู้ข้านึกถึงครูบาจงมาตุ้มมาตอม มาดีคำเอ่ยคันผู้ใดเห็นพร้อมว่ารอแท้ดังผม ขอกราบก้ม ขอกราบก้มคุณพ่อบิดา ขอ กราบก้มละคุณแม่มารดาผู้เพิ่นเป็นบุพภาอยู่ในพรหมพื้น คนในนี้ล้วนแต่มีศักดิ์ศรีที่มารอท่าเบิ่ง นี่เด็ดนอรับบันเทิงจากข่อยยังลงบ้านอย่างมา เพราะฉะนั้นขอให้เสียงผู้ขานิปานดังลีไล ให้ดังปานสาลานอกองชัยใส่แค้นบ่มีเขื่อน เดือนเอ้ยเดือนเจ้าผู้เดือนไงขึ้นจังว่าตกกลางคืนในเสียงขึ้นคืนกอง นี่เด่นนอให้เสียงอื่นขึ้นกองนิปานกวางสีจุ่ม ให้ศรัทธาเพิ่นได้หัวเดือและแม่นยุ่มยุ่มไปคุ้มค่าเงินทอง สมกันเด้อสมผู้มาไม่ปองซอยงานวันมี ดีบ่ดีก็ให้พ่อฟังได้ ฟังได้ปัญญาไว้ไหลเลื่อนอย่าได้คะได้เกินให้ดังก้องทั่วสยาม สยามให้ดังก้องทั่วสยาม เอาละยกแหลกแหกหมาน ศิษย์ที่ดีต้องรำลึกนึกถึงครูเพิ่นว่าหากสิได้บังอาจประมาทครูศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้เพราะฉะนั้นผู้ข้าบ่ได้บังอาจประมาทครูยังรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์อยู่เสมอ แล้วหันนี้เพิ่นจังได้ว่าเจียมพี่เฒ่าเจียมเจ้ายืนอย่าพะบืนโตเป็นคนผู้น้อยยามสิซกสิต่อยต้องมีครูมีบาต้องกะไหว้เว้าหาเทิดทูนมันจังแม่นธรรมดาดอกพ่อใหญ่ลูกต่อลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกสิลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดนาก็ต้องเบิ่งข้าวปลูกว่ามีน้อยหรือหลายคนดีไปไสก็บ่ตายดอกอีพ่อไปไสก็บ่อึดตั้งแต่หมู่ยาสุเป็นคนรู้ผิดฮีตผิดคองให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์ปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์แล้วหันนี้เพิ่นว่าเรียนนำพ่อเพิ่นว่าก่อนำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เทิดทูนไว้จังแม่นดี แล้วบัดนี้คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ฮู้จักนั่นฮู้จักนี่ทุกอย่างบ่เคยเสียดอกแม่เอ้ยผู้ข้าบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเทิดทูนบูชาไว้ ละบ่คือคนบางคนเพิ่นสอนได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเที่ยงบ่ตั้งเที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงจักไผสอนตั้งแต่เข้าคำเว้า นั่นอยู่ดาว ส่วนตัวผม บ่เคยเว้าก้าวร้าวดูถูกให้เสียหายดอกแม่เอ้ยละจังว่าสาธุเด้อคุณของอาจารย์ให้แนมนำส่องทางให้เห็นแจ้งให้เป็นแสงเทียนไต้เป็นแสงไฟ แจ้งสว่าง สาธุเด้อให้คุณพ่อคุณแม่นำทางเป็นแสงไฟน้อส่องแจ้งคันลำได้ แม่นม่วนดีคันลำได้ แม่นม่วนดีศรัทธาเอ๋ย โอ้ย โอ้ย นั่นละนา เนี่ยละยกแรกแหกหมานไหว้อ้อยอครู คันเป็นศิษย์ต้องรำลึกนึกถึงครู เพิ่นว่าจี่กับปูต้องมีบาตร ปูสาดต้องมีเหลื่อมมีลาย แล้วบัดนี้มือ 10 นิ้วของผู้ข้า ขอไหว้ไปยังทางหลวงพ่อ หลวงพี่ หลวงเณร ทุกๆรูป ทุกๆองค์ ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วหันนี้ไหว้หันมาทางเจ้าภาพศรัทธาผู้เพิ่นสร้างน้ำกระทำบุญในมื้อนี้วันนี้ ไหว้ไปยังเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าช่อง ผู้เพิ่นปกปักรักษาบ้านเมืองของเฮา เพราะฉะนั้นมื้อนี้ดีใจหลายได้มากินข้าวฮ่วมพา มากินปลาฮ่วมถ้วย มากินกล้วยฮ่วมหวี มากินจี่ฮ่วมกาบ มาอาบน้ำฮ่วมวัง มาฟังลำม่วนซื่น เพราะฉะนั้นในมื้อนี้ได้ไหว้อ้อยอครูเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นตามหลักตามการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง เดินดงหาบ่อนลงซะละล่ะ เอาอันนี้จังละว่าฟังเด้อเจ้าเต้าพ่อศรัทธา ในมื้อนี้สิเดินดงดันป่า อุปมาใส่เรื่องใส่เรื่องนิทานเฒ่าเก่าสาร พัดพรากบ้านออกห่างไกลกว้าง ว่าปวงหมอลำเที่ยวเดินไปดงดัน ลำตังสันผู้เชิญเดินเก่าเก่าเด้อผู้ลำใส่ของมาลำลองใส่แคนละพุทธบะเหยียบแผ่นเขียนเป่าลำสับ ย่อมือเพน ละหน่วยสละนอน้ำฟอนละบาดาไปก่อนนั้นประพันธ์เป็นผู้แต่งทั้ง ก่อนนั้นประพันธ์เป็นผู้แต่งแสดงให้พี่น้องเห็นห้องบอนเพิ่น เสียนอยากเนี่ยผู้เดินอยู่ในวง ยามละบ่เดิน จงผู้แต่งจาเป็นเรื่องพระสำเนียงนั้น เนียงนั้นละฟังบัดมันม่วน สำเนียงนั้นฟังบัดมันม่วนเด้อผู้ยุผู้หยาละเบียงกลางป่านา ชมมาลาฉันล่าเริงใจ ชมมาลาฉันล่าเริงใจ ยามมาร้องเพลงไทยเพื่อหัวใจฉันเวินละเพื่อเดินดงเขาภูเขาหอมไหลหอมเดินดงเขาภูเขาหอมไหลหอมเด้อผู้หอมดอกไม้มาลมต้องกินไอ คิดถึงเธอเลยบายดอกมาดม คิดถึงเธอเลยบายดอกมาดมชมนันนา ชมมาลาจูบแก้มตั้งแก้มสนิกาสันสับว่ากุหลาบแตกจอกกอแก่นจะเบ่งจีชมดอกนั้น แล้วเรามาชมดอกนี้จิตวีใจวอน คือดังควรมาพบดบดันกลางดาวอยู่ ร่องแถวตามปะพนาวันอยู่ ร่องแถวตามปะพนาวัน นี่ฉันชมดวงใจจะฝันเห็นแก้วตาโสภาปองหัวใจ เดือละกะต้อมมอมอคือจะนอจากนอละมองไม่ใส่เขา เบ็ดปองเป่าเขาขัวหน้าสัตว์นี่ละตนเดียวลัดปัดปงพงดาวพ่อข่าวแล้วเดินดงกับเต้าเต้าเต้าตาละตาละเต้าเต้าเต้าพ่อข่าวแล้วเดินดงกับเต้าออกจากดงดันตาไปทางเฝ้าห่วงหลัง เอาส่ำนั้นสาก่อนนัวลุง เอาส่ำนั้นสาก่อนนัวลุง ผู้จูงก่อนหลัง ผู้ฟังมันยืน ผู้เดินไปหน้าก่อนมาต่อ เดินไปหน้าก่อนมาต่อ เอาดีโน แต่พอส่ำนี้ ส่ำนี้ลงไว้บ่อนเดิน สีหน้านวลเศร้าม่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา เนี่ย จบแล้ว อันนี้คือยกที่หนึ่ง คือตามหลักตามการก็คือเป็นยกไหว้อ้อยอคูเนาะ บัดทีนี้อันนี้คือตามหลักการเก่าๆ เลย แบบโบราณพาเล่นมาเลยเด้พี่น้อง ไหว้อ้อยอคูเสร็จก็เดินดงลง บัดทีนี้อีกฝ่ายเขาก็สิขึ้นต่อเฮา ถ้าเฮาเป็นผู้หญิงเนาะ เฮาก็สิรำต่อฝ่ายชาย ลงแล้วอันนั้นฝ่ายชายเขาก็สิขึ้นมา เขาก็สิประกาศศรัทธาไป ถ้าเฮาเป็นฝ่ายชายแม่นบ่ เฮาก็สิรำก่อนแม่ญิงเนาะ พอรำก่อนแม่ญิงเสร็จปุ๊บ บัดทีนี้แม่ญิงก็สิขึ้นต่อเฮามาไหว้อ้อยอคูนะครับ สิเป็นลักษณะนั้นนะครับ ยกแรกมันสิบ่หลาย ยกแรกสิเป็นยกสั้นๆ กระจุดกระจุดนะครับ แล้วแต่ว่าสิตกลงว่าสิเล่นแบบใด แต่ถ้าตามหลักการโบราณแล้วเล่นแบบนี้นะครับ ไหว้อ้อยอคูเสร็จเดินดงลงคือจบ แล้วก็ยกต่อไปคือประกาศศรัทธา แล้วจั่งหาแนวมาเว้ากันต่อไปนะครับ สิเป็นลักษณะนั้น ก็สำหรับคลิปนี้มาแจกกลอนลำนะครับ จดตามที่พาท่องเลย ที่ท่องไปสเต็ปหว่างหั้นท่อง ก็คือจด จด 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 แล้วไปท่อง คำใดบ่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ผมสิฮู้นะครับว่ามันอยู่ตำแหน่งใดนะครับของบทบาทนะครับ ช่วงนั้นช่วงนี้ ช่วงคำว่าจั่งซั้น ช่วงคำว่าจั่งซี้ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คันสนใจที่สิเรียนรู้อีหลีนะครับพี่น้อง โอเค คลิปนี้ลงไว้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย